เว้าคำนี้เพราะว่าพี่แก้วไปทั้งช่องเลย
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เข้ามาไลฟ์ น่าจะ3 วันได้แล้วมั้ง ไม่มีเวลา เหนื่อยทำงานเหนื่อย วันเนี้ยเพื่อนคนไหนว่างเข้ามาทักเข้ามาพูดคุยได้นะคะ เพิ่งเลิกงาน วันเนี้ยเพิ่งเลิกงานค่ะ
คือบุกแล้วยังผม ลูกมากินแนม
มันก็จะเป็นมุมแบบมืดๆหน่อยนึง เพื่อนๆก็จะนั่งอยู่ประมาณเนี้ยแบบ โลกส่วนตัวมุมใครมุมมันจ้า
ได้ยินเสียงเพลงค่ะ
เสียงเพลงที่ไหนว่าไป
บอกหนูว่าบอกเอง
อ๋อ พูดเองเออเอง <laughs> เขามาเว้าเขามาทักทายเขามาพูดคุยได้เด้อจ้า
ป้า
เงียบไม่มีใครทักหาฉันเลย ไม่มีใครพูดกับฉันเลย
เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเธอเองไหนเธออยู่ที่ไหน
เพื่อนๆคนไหนว่างเข้ามาทักเข้ามาพูดคุยได้นะคะ
คะเพื่อนคนไหนคะ 25 คนแล้วนะคะ มันจะเกินไปแล้วค่ะ
ดา ดาหวัน ชาแนลค่ะ เข้ามาทักทายได้นะคะ
เสียวเสียวกันเนอะ
<laughs> วันนี้มานั่งอยู่ข้างถนนนะคะ
มาค่ะ มีสองเครื่องก็จะดูให้ถึงสองเครื่องเลยค่ะ มันเป็นยังไงคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยได้นะคะ เพื่อนเพื่อนค่ะ เย้
ค่อยสนับสนุนเจ้าเต็มที่เลยนะยายหมันเจ้าเห็นไหม
<laughs> เอ๊ะ
ว่าค่อยเป็นเพื่อนที่ดีแค่ไหน นี่เห็นไหมเสียงหัวเราะประสานเสียงกันอยู่เนี่ย
<laughs>
อือหือ
วันนี้มานั่งกินอยู่ข้างจุดจุดจุด ถนน <laughs> วันนี้มานั่งกินอยู่ข้าง ขอบถนน <laughs> ขอบทาง
หนูนึกว่าหนูเป็นอยู่คนเดียวทำไมของคนอื่นมันขึ้นไง
นี่ไงเครื่องนี้ก็เป็นเนี่ย
โอ้ หนูก็ยังว่า
หรือเราอยู่
มานั่งเล่น วันนี้มานั่งเล่นเลิกงาน ยังไม่กลับห้องค่ะ
กันหลาย ไงก็หนูก็ดูของ
เพื่อนๆคนไหนว่างเข้ามาทักเข้ามาพูดคุยได้นะคะ ดาหวัน ชาแนลค่ะ
ปิดคอมเมนต์หรือเปล่า ปิดคอมเมนต์หรือเปล่าเพราะว่าผม ก็ยังว่าทำไมมันไม่ขึ้นคอมเมนต์อ่ะ
ปิดยังไงอ่ะ เปิดยังไงอ่ะแก เอาเข้ามา
35 คนแล้วเอาตายแล้วกู
เอาทำให้ฉันหน่อย
โอ้ย5 คนแล้วเอาตายแล้ว
สามขีดนะไหม
เออฉันก็ว่าอยู่
เพราะว่ามันทำไมมันของหนูหนูนึกว่าหนูเน็ตหนูมันกากไง
ไม่ใช่อ่ะ
เอาของเจ้าก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะ
อ๋อ
ก็ไม่ใช่
สวย
เจ้าก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะ
อืม
ไปไหนมันไม่มี ของพี่เอียงยังมีเลยอ่ะคอมเมนต์ขึ้นมา
อื ม เอาฉันก็คอมเมนต์ของเขาก็คอมเมนต์ของฉันทุกวันนะ แต่วันนี้ไม่มีคนคอมเมนต์ฉันก็สงสัยอยู่
กัน
ได้ไหม
ไม่มีอ่ะ
เอา คอมเมนต์มันไม่ขึ้นอ่ะพี่น้อง ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้ไปกดโดนอะไรเพีย
ไม่เป็นไรมีคนดูเราอยู่เราก็โอเคแล้วแหละไป
<laughs>
พูดไปเรื่อยๆเลยทั้งอย่าหยุดพูดนะ
อืม